อยากมีแฟนเป็นอสมเก่งจริงหนออาสาสมัคร ใครเห็นเป็นต้องลงรักอาสาสมัครทำงานด้วยใจ เป็นด่านหน้าเวลาคับขัน ร่วมมือป้องกันยามมีโรคร้ายได้เป็นแฟนเราคงปลอดภัยเธอแก้ข่าวร้ายกระจายข่าว
วันนี้ทางอบจเนี่ยได้จัดกิจกรรมเรื่องของการอบรมเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ ก็เป็นห่วงเป็นใยพวกเราครับ อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้มีความเข้าใจได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น เกี่ยวกับทั้งเรื่องของไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เรื่องของไข้เลือดออก
อย่างนี้อยากถามคนดีมีแฟนหรือยังอสมจิตใจดีงามไม่ใช่ลวนลามขอถามสักครั้ง อยากร่วมหอกับอสมดังหวังที่นี้จริงจังรักสาวอสม
พระดอนปริศนานรกุลครับพูดและทำทำแล้วดี
ได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะจัดเป็นโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องอสมทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองบ้านเรา ผ่านมา สี่รุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายอำเภอวิเศษของพวกเราเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดอบรมขึ้น ซึ่งวันนี้จะอบรมให้กับพวกเราได้เข้าใจถึงสองเรื่องก็คือ เรื่องไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เรื่อง ยุงลาย
พระท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลครับดังๆและยาวๆครับเพื่อเป็นกำลังใจ
ว่าเราคืออสม ไม่ใช่อสมของนายกตี ไม่ใช่อสมของลูกแบดของลูกแชมป์หรือไม่ใช่อสมของผม หรือของคนใดคนหนึ่ง เราคืออสมของประชาชน เราคืออสมของแผ่นดิน
ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ท่านนายกสุรเชษฐ์นิ่มกุล ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวันนี้ค่ะ
ผมก็เหมือนกันเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พูดอะไรแล้วก็ต้องทำ ทำเรื่องอะไรบ้าง เอายกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมพูดว่าผมจะตั้งกองสาธารณสุขที่อบจ วันนี้ตั้งแล้วเราก็จะต้องทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันเรื่องอะไรบ้างที่ผมพูดในเบื้องต้นนะครับก็เรื่องของการมอบสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยในการเสริมการทำงานของพี่น้องอสมช่วยสนับสนุนการทำงานของพี่น้องอสม
เก่งจริงเนาะอาสา
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจากปีวงเหนือดวงทางทำด้วยจิตกุศลด้วยพวงชนเพื่อเป็นทางอสมหมายมันสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม ผู้มาดูต่อ งานแสนยิ่งใหญ่
เต็มที่ บำบัดทุกข์ให้ประชาชน ทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีอสมน่ารักอย่างนี้อยากถามคนดีมีแฟนหรือยังอสมจิตใจดีงามไม่ใช่ลวนลามขอถามสักครั้ง อยากร่วมหอกับอสมดังหวังอีหลีจริง